ส้มๆแต่งตัว เทาๆนอน ส้มๆกินเสร็จแต่งตัว แม่ตัดหญ้าใส่ถ้วยไว้ให้น้องๆกัน ตัดหญ้าที่แม่ปลูกไว้ ให้น้องๆกัน สามสี ตื่น งั้ง อะไรก็บ่นอะไรก็พูดอะลูก อะไรก็พูดอยู่นั่นน่ะหนูอะลูก งั่งงั่งงั่งกันอยู่นั่นน่ะ กินเสร็จแต่งตัวส้มๆ เอาอาหารเปียก รอร้องอยากกินอาหารเปียก อาหารเปียกคลุกใส่อาหารเม็ดให้กิน กินกัน แต่งตัว ส้มๆแต่งตัว สามสีนอนนะลูกนะ สามสีใส่ปลอกคอสีเหลือง ส้มๆจะใส่สีฟ้าแต่ส้มๆยังใส่ไม่ได้ ยังไม่ยอม เทาๆแม่ผู้ถือเทาๆใส่ปลอกคอสีเหลือง เทาๆสวยต้องใส่สีเหลืองใช่ไหมคะลูก ต้องใส่ปลอกคอสีเหลือง สามสีใส่สีม่วง คุณนายเขาแต่งตัวกินเสร็จแต่งตัว เดี๋ยวสักพักก็คงจะนอนกัน เดี๋ยวไว้ ให้เอาน้องๆเข้าบ้าน อีก เทาๆดูอะไรลูกเทาๆดูอะไรลูก เทาๆ ส้มๆ สามสี ตัดหญ้าที่แม่ปลูกแม่ตัดไว้ให้น้องๆกินกัน นอนเล่นบนกล่อง สามสีกินน้ำ ไอ้นั่นแม่ยังไม่มีที่วางเดี๋ยวไว้ที่นี่ น้ำของคุณเอกสิทธิ์ส่งมาเป็นน้ำพุนะแม่ยังไม่มีที่วางเดี๋ยวก่อนว่าจะทำวางตรงไหน แต่ว่าแม่วางไว้ในบ้านเวลาน้องๆเข้าไปเล่นในบ้านแม่จะเสียบปลั๊กให้ที่ในบ้าน วางตรงนี้แม่ก็กลัว <coughs> ปลั๊กจะหลุดหรืออะไรปลั๊กมันไม่ถึงด้วย แล้วก็อย่างนี้เนาะ แต่ในบ้านวางแล้วก็ในห้องนอนแล้วก็วางไว้ในบ้านเนาะ แต่งตัวใหญ่เลยสาวน้อย สาวน้อยสุดท้องแต่งตัวใหญ่เลย สาวน้อยสุดท้องแต่งตัวใหญ่เลยลูกโอ้ยสวยแล้วค่ะลูก สวยแล้ว หนูสวยแล้วลูก เด็กๆเริ่มผ่อนคลายแล้วแหละ เริ่มกินน้ำเริ่มเล่นเริ่มแต่งตัว เวลาอุ้มก็อยากจะเข้าแต่กรงแล้วตอนนี้เวลาแม่อุ้มออกจากกรงก็จะเข้าแต่กรง เริ่มผ่อนคลายเริ่มแบบ แล้วก็เปิดพัดลมไว้ไกลๆเปิดลมไว้ห่างๆให้พออากาศมัน นี่แล้วก็จะถอดมุ้งลวดออก ถอดมุ้งลวดออกสองฝั่ง เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทเนาะ น้องก็อยู่สุขสบายแหละนอน เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นกันร้อนด้วยหลังคากันร้อนก็จะไม่ร้อนมาก จะไม่ร้อน เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวบ่ายๆเขาพาเข้าห้องนะลูกนะเข้าบ้านนะลูกนะ ชอบนอนพิงเหมือนปังปอนไม่มีผิด นอนพิงเหมือนปังปอนเลย ดูนอนพิง ชอบเอาหัวพิงเหมือนปังปอนไม่มีผิด มีความสุข มีความสุข นายส้มๆ ตัดหญ้าให้ปอนกิน ตัดหญ้าที่ปลูกไว้ให้ปอนกินอีกถ้วยหนึ่ง กินไหมอะลูก กินไหมลูก ฮะคนเก่งกินไหมลูก ยังไม่กินอ่ะลูก สุดดอเนี่ย สุดดอของ FC เนี่ยลูก โอ้ยดอจริงๆเลยลูกดอจริงๆเลย ไปนอนเป่าแต่พัดลมกับพี่ครีมอยู่นั่นน่ะ ไม่อยากให้เป่าพัดลมมากลูกรู้ไหม ไปนอนหมอนเดียวกับเขา ต้องนอนหมอนเดียวกับเขาทุกครั้งเลย